iambenya กระดาษลังแจกันจีน ครั้งนี้เราได้ mission จากเหล่าซื้อให้สอนเด็กๆทำแจกันจีนค่ะ โดยเราจะใช้วัสดุจากกระดาษลังกัน ขั้นตอนแรกเราก็จะตัดฐานให้มีรูปร่างตามที่เราต้องการ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมหรือวงกลมแบบในคลิปก็ได้เลย ตัด 2 ชิ้นนะคะ เอาไว้เป็นฐานด้านล่างและด้านบน หลังจากนั้นเราจะมาดัดกระดาษลังที่จะใช้ประกอบทรงขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตัดความสูงตามที่ต้องการ หลังจากนั้นก็มาวัดขนาด แล้วเราก็จะทำการ mark จุดค่ะ เพื่อที่จะตัดและเตรียมการประกอบนะคะ ขั้นตอนการประกอบเราจะใช้กาวร้อน กาวลาเท็กซ์หรือกาวน้ำก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย แต่ถ้าใช้กาวร้อนมันก็จะแห้งไวเนาะ ค่อยๆม้วนไปนะคะ จะได้ติดกันสนิทดี ระวังกาวโดนมือนะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดความร้อน การพุพองเนาะ ถ้าโดนแล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเอามือจุ่มน้ำอุ่นค่ะ เมื่อเราประกอบด้านล่างเสร็จแล้ว เราก็จะมาปิดฐานด้านบนกัน ที่บอกให้เผื่อกระดาษลังไว้ก็เพื่อเอามาทำเจาะรูแล้วก็ปิดประกบแบบนี้แหละค่ะ เชื่อมด้วยกาวร้อนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราอยากได้คอแจกันที่สูงนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็จะนำเศษกระดาษลังที่เหลือเนี่ยมา mark จุดนะคะ เพื่อวัดเพิ่มคอแจกันนั่นเอง ตัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการประกอบกันเหมือนเดิม ทีนี้เราอยากได้ปักแจกันสวยๆ แล้วก็ทำกระดาษวงกลมอันเล็กๆขึ้นมา แล้วก็มาประกอบแปะแบบนี้เลยค่ะ แจกันที่สมบูรณ์ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย ส่วนแจกันที่เราทำพอลงสีก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานที่เราลองทำขึ้นมานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย